ายชื่นใจยินดี มีพระราชาประสูติคือพระเยซูเสด็จลงมา ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ให้เราให้เราร้องเพลงสรรเสริญ ความสุขเป็นปรีมีแก่ชาวโลก คนทุกข์คนโศกเบิกบาน พฤกษาไรนาภูเขาลำธารประสานสำเนียงยินดี ประสานสำเนียงยินดี ประสานประสานสำเนียงยินดี อย่าให้บาปชั่วและความเลวทรามเป็นน้ำเสีย
รับพระพรที่มาจากพระเจ้าด้วยการอวยพรในสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์สันติสุขจากพระเจ้าขอการปกป้องมาถึงท่านทั้งสองนี้ด้วยขอพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงสถิตอยู่ท่ามกลางลมหายใจทุกสิ่งพระเจ้าอวยพรในน้ำมือทุกอย่างที่จะทำนั้นจะเกิดผลบริบูรณ์พระเจ้าที่จะเป็นพรแก่คน ทั่วไปและเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในการประกาศ พระนามพระองค์ออกไปจากชีวิตขอพระเจ้าทรงเมตตาใช้ท่านในการเดินทางไปมานั้นจะได้รับการปกป้องและปลอดภัยขอพระเจ้าอวยพรไร่นาสวนธุรกิจการงานนั้นจะได้รับผลกำไรอย่างดีพระเจ้าขอพระองค์ทรงปกป้องให้สันติสุขเกิดขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
น้ำเสียแทงในใจ ความรักเมตตาของพระเยซูบันดาลให้เรากลับใจบันดาลให้เรากลับใจบันดาลบันดาลให้เรากลับใจ พระองค์ของโลกด้วยความเที่ยงธรรมทรงนำด้วยกรุณา รังสีชอบธรรมประจักษ์แก่ตาความรักประหลาดนักหนาความรักประหลาดนักหนาความรักความรักประหลาด
พี่สังวานอวยพรบ้านนี้ครอบครัวนี้รวมถึงพี่วัฒนาและ มาลีด้วยพระเจ้าของพระองค์ทรง อวยพรในทุกสิ่งในการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายที่จะรับการรื้อฟื้นดูแลอวยพรในสุขภาพและขอพระเจ้าทรงอวยพรในการงานที่จะ ได้รับความสะดวกสบายได้ ได้รับการอวยพรเปิดทางจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงสถิตในการงานทุกอย่างพระเจ้าอวยพรในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน